พรพี่น้องกองเชียร์นะครับเรียนเชิญเลยครับตอนนี้ใกล้จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล
นี่พี่อันจะพามาดูงอบเพราะพี่อัน ติดใจงอบมากเนี่ยสวยมาก งอบ้นี้นะเขาใส่ทำนานะคะ
ว ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันมาเกือบ 80 เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ได้รับประจำตำบลเลยนะครับ
ใส่ทำนา นะคะ อันนี้เขาจะ
ได้รับประจำตำบลเลยนะครับ
สีค่ะ สีสวยงาม
ครับตำบลหนองกาครับตำบลหนองกา
สวยงามนะคะ ดูสีนะให้ดูสีงอบนะ งอบสวยมากครับ
ดาวพี่น้องนะครับจากทุกท้องถิ่นเลยนะครับมาดูมาเชียร์นะครับผู้แทนตัวแทนของท้องถิ่นท่านนะครับในการเข้าประกวดแข่งขันกินขนมจีนดุเดือดเผ็ดมัน
นี่ก็จะเตรียม เตรียม
เผ็ดจากเช้ามาอย่างนั้นครับพี่เขียว
รวน อันนี้จะผัดหมี่
กองเชียร์อยู่ด้านหลังตำบลท่านได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
แต่ห้ามอย่างเดียวห้ามไปช่วยเขากินนะไม่เอานะ
อันนี้ก็สาร
กฎ อ่ากฎกติกานะครับ
สวยมากนะ
จะใช้ช้อนหรือใช้มือก็ได้
ครับ
และก็กินภายในสิบนาที
ครับ
มากให้มากที่สุด คนไหนที่เหลือน้อยที่สุดภายในสิบนาทีคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
จัดอยู่นะคะ กำลังจัดความสวย
และรางวัลสามพันบาทช่วงนี้ให้โอกาสเข้าน้ำกันเลยทำงานเข้าน้ำกัน
ถั่วค่ะ ถั่วคั่วนะ
พี่หมอเขียวครับ
อ่า ครับผม
ถั่วคั่วค่ะ ค่ะ
มีตำบลไหนครับนาย
หนองบัวละครนะคะ
เรามานครกินเขามายัง
ค่ะ นี่ค่ะ
กินเขามายังโอ้ยเยี่ยมตาเนี่ยเป็นคนเสียเลย
อันนี้ของตำบลหนองบัวละครนะ
บอกว่ากินเขาโอ้เขาก่อนหนึ่งวัน ไม่ยอมเรื่องเครื่องหมออย่างนี้นะเออขอดูคนตรงนี้นะครับ รอดูเออ
พี่หมอเขียวครับ วันนี้ท่านพัฒนาการบอก.